กอดให้ดูหน่อยกอดให้ดูหน่อยจะได้ฝันดีขอกอดหน่อย
นี่ไง นี่ไง
ไม่ใช่
นี่ไง
เนี่ยปายคุณออก
โอ้โค้ชเป็น
ปายคุณออกรถใหม่คุณก็ต้อง
ครับ
คุณออกรถใหม่ก็ต้องให้แฟนคุณเจิมบนรถอ่ะให้เขาจับมือพาไปนู่นไปนี่เนี่ย
จะ
โอ้
โอ
สุดยอด้มาก
เดี๋ยวผมหาทะเบียนให้เอาทะเบียนสวยๆผมให้ราคาพิเศษเลย
โอ้ได้ครับ
หายผมแล้วผมกำลังหาอยู่ตอนนี้
เดี๋ยวจัดให้เดี๋ยววันที่8เจอกันเลย
โอเค
ได้ครับ
ผมกำลังหาอยู่พี่ตอนนี้เอาไม่เกิน
จัด
5,000 นะพี่
เอ้า
เอาทุกอะไรนะ
เอาไม่เกิน 5,000
โอ้พอเลย
นี่คือในวงการเนี่ยเขาเล่ามาว่าพี่เป็นหลอกขายยังไงผู้ใดบ่นี่ไม่หลอกขายปฏิเบียนเท่าเลยนี่
บอกเราขายของวันนั้นผมเข้าไปดูพี่เขาขายรองเท้าอยู่แล้วขายตุ๊กตาด้วย
อีอย่างครับ
แต่เขาพูด
ของ
พี่
มา
สะสม
ขาย มีขนมขึ้นลาด้วยไปเอาปะล่ะ
นั่น
นั่นไง
เขาพูดมาแล้วว่าพี่แจ็คแฟนฉันเนี่ยเป็นล้อขายรองเท้าปลอมให้กับดารา
เอ้ารองเท้าปลอมเหรอ
ไม่ แต่ผมเห็นพวกคุณน่ะโยนโปรโมทผมเป็นแจ็คแป๊บโฮกับแจ็คเนี่ย
<laughs>
หาจริงอันนี้หาจริง
เอาแสดงว่าพี่อยู่ในกลุ่มเหรอพี่
ไม่ผมดูในนี่ครับใน TikTok แล้วก็
TikTok อ๋อ
ดูตามในกลุ่มอะไรเงี้ยครับแล้วก็ผมจะชอบดู
ครับ
IG ไปว่าแบบว่าเขาทำอะไรอะไรเงี้ย
โอ้
ครับ
ผมจะคอยดูแลให้คุณนุกเลยถ้าสมมุติว่า
ผมครับ โอ้
อ๋อ
ถ้าปายนี่ดื้อปุ๊บผมรายงานคุณเลย
ครับไม่ดื้อหรือเปล่าอ้วน
ครับเพื่อน ใช่ครับใช่
พี่แจ็คเป็นไงช่วง่นี้เป็นไงครับ
ใช
คิดถึงก็ช่วงนี้ก็ดูแลตัวเองแล้วก็เวลาทำอะไรก็ต้องแบบระวังให้มากขึ้นเพราะว่าบางทีมันเหมือนแบบ
ครับ
มัน